มึงก็เหมือนกันแหละ แล้วทีว่าเออถ้ามึงไม่ชอบกูแล้วมึงจะเดินตามให้กูด่าทำไม มันว่าโอ๊ยก็เขาไม่มีเพื่อนคุยด้วยเขาเหงาไม่ถูกแกด่าก็เลยว่าเอ้าอีนี่มันเป็นบ้าเหรอก็เลยว่า <laughs> แล้วทีก็พูดกับมันมันก็บอกว่าอย่าด่ากูหลาย วันนี้แหละมันพูดเขาว่าอย่าด่ากูหลายพูดกับกูดีๆหน่อยกูก็ มีความรู้สึกเด้อะไรอย่างนี้ก็เลยว่า เขาก็เป็นห่วงแกนะเขาว่าเออที่แกยืมเอกสารไอ้ เจมไปถ่ายใช่ไหมแล้วทีนี้เขารู้ว่าเอ้าอีเดียไปทำอะไรที่อาคารหก เออแล้วถ่ายอยู่หน้าอาคารไม่มีเหรอทำไมต้องไปถ่ายอยู่อาคารหกแล้วก็เพื่อนก็สอบไม่ทันเลยว่าเอ้ามันจะไม่ได้สอบ ก็ เออที่ด่าที่บอกก็หวังดีเออไม่ได้อะไรมากมาย
เรียนนี่มาโรงเรียนสาย นะ กะ กฎของโรงเรียนเนาะทุกโรงเรียน ทุกโรงเรียนเขาจะ เข้าแถวนะทั้งนั้นแหละ เขาก็สิเข้าแถวทั้งนั้นแหละเขาก็ต้องปฏิบัติตามนั่นขึ้น หนึ่งในส่วนนั้นสวดมนต์ก็คือกัน อย่าคานมันบ่แม่นแนวเสียหายมันเป็นสิ่งที่ดี นะแม่นอาทิตย์ละเทื่อเท่านั้นเอาความดีเอาสิริมงคลใส่เจ้าของนะ แล้วก็ นั่นแหละถือว่าดีแล้วสุคนก็ฮักเดียหัวหน้าก็ฮักเดีย นะ นาชนนท์กับมาโรงเรียนสวยบ่ฮู้ว่าไปติดขัดที่แม่น้ำท่วมเฮียนคือจังได เรียนนี่เขานั่งอยู่ข้างสองอยู่ซื่อก็สวัสดีครับคุณครูพะนะ บูมาทางไหนก็บ่ฮู้นาชนนท์กับมาโรงเรียนให้มันเช้าขึ้น นะ ข้างหลังห้องสังเกตเบิ่งขันมุมสี่เหลี่ยมทางพุ่น สีหกอยู่ตลอดบ่ฮู้ว่ามันสิ เอาหยังไว้กระดกกระเดียเด้แต่ว่าหกอยู่ตลอดนะก็เก็บเท่านั้นแหละ นะคันหกก็เก็บช่วยกัน นะ
สิบ่ได้นอนเนี่ย
มีหยังกะบัตรสุดท้ายสำหรับหัวหน้ามีหยังกะซอยกันซอยกันซอยกันเรียน ลางคนก็คือว่า คือจังมันหนักนะ คุณครูแต่ละคนสอนคนละวิชา เพิ่นกะ สั่งมันก็เป็นงานของเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าเราเรียนทุกวิชาที่อาจารย์สอนนั่นแหละเขาก็พยายามปรับตัวแล้วก็รับให้มันได้ทำ นะทำไม่ทันก็ ขออนุญาตอาจารย์ ก็คือกันกับ ส่งรายงานเคมีอย่างสิ ก็ส่งตัวแทนไปส่งไปผู้ไปบอกว่าอาจารย์ครับ วันศุกร์นี้คงไม่ทันไปเป็นวันจันทร์ได้ไหม ได้จังสิมันก็ดีมันก็ดีช่วยกันเรียน ช่วยกันเรียนแนวใดหนึ่ง กะ คันเฮ็ดด้วยเจ้าของแล้วมันหนักจนเกินไปกันขอคำปรึกษาน้ำมูขอคำปรึกษาน้ำครูก็ได้คือจังหัวหน้ากับเงยนี่ก็ช่วยกันเรียนเด้ ช่วยกันเรียนซื่อๆนะมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันอยู่ช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลา นะ
สอบมือสุดท้ายกับพวกแขนกันไปกินของเนาะเฮ็ดจังได๋
ยังมัวยังมัวเอาเรียน แล้วก็ เหมือนกับตอนเราไปโครงงานอาจารย์อนุชเหมือนกับท่านพลเอกเปรมว่า ส่งเสริมคนดี เบียดคนชั่วให้ไม่มีที่ยืนในสังคมแต่ว่าผมกลับมองว่า หันหน้าไปมองเขาพูดกับเขาหน่อยคนที่เขาไม่ดี นะมองเขาหน่อยแล้วก็พูดกับเขาหน่อยบอกเขาให้ปรับตัวนิดหน่อยแล้วเราจะไม่ได้ ถ้าคน ดีเบียดเสียดคนไม่ดีนั่นก็คือคนดีกลายเป็นคนไม่ดีแล้วหันหน้าไปคุยกับเขาสักหน่อยแล้วบอกกับเขาให้รู้เรื่องถ้าเขากลายเป็นคนดีขึ้นมาคนดียิ่งจะเป็นคนดีเต็มตัวเท่านี้แหละ
เติมครับอาจารย์
ค่ะ
ผมชื่อนัทครับไม่ได้ชื่อนนท์
อาจารย์
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ
เฮ้ยฟังหน่อย
ไม่คือเพื่อนยังไม่พูดต้องการจะพูดไหม
อยากฟัง
อยากป่ะ
อยากให้พูด
เออพูดหน่อย
พูดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ผมก็พูดแทนเขาไปหมดแล้วเพราะว่าความรู้สึกของผมกับเขาก็เหมือนกัน คือที่พูดมาเนี่ย จะแย่ก็ ยอมรับว่าก็จะเข้าผมเกือบหมดนะ คือพูดมาเนี่ยไม่ใช่ว่า ปรับตัวจะไปดีดีพรุ่งนี้คงไม่ได้หรอกยอมรับว่าดีพรุ่งนี้ไม่ได้ แต่คิดนะจะค่อยๆทำ
ดีมือดีมืออื่นไม่ได้ให้เจ้าดีมือ
อะไร ค่อยๆดีขึ้นไปค่อยๆดีก็ได้
เอาค่อยๆดี
ครับ สำหรับการก็เคยคิดว่าเอ๊ะเด็กหลังห้อง ทำไมเป็นเสียงดังแต่ การได้อยู่ด้วยกันการได้เปิดใจรับฟังซึ่งกันและกัน ทำให้ผมเข้าใจครับว่าเพื่อน มีบางมุมที่มีความน่ารัก มีความเป็นกันเอง และมีความจริงใจอยู่ในนั้นครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่าจะเปิดเผยกัน